สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง Butsakon Online ค่ะ วันนี้บุษกรมีวิธีการทำอาหาร เมนูง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่มีเวลาไม่มาก นั่นก็คือข้าวผัดไข่นะคะ พร้อมกับเคล็ดลับผัดข้าวยังไงให้ข้าวเม็ดเด้ง ไม่แฉะ ตามมาดูด้วยกันเลยค่ะ ข้าวที่ใช้วันนี้จะเป็นข้าวที่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ซึ่งเป็นข้าวที่เหลือจากมื้อก่อนๆนะคะ ไข่ไก่และต้นหอมซอยค่ะ ใส่น้ำมันในกระทะตั้งไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ
น้ำมันร้อน ไฟกลาง
สำหรับข้าวสวยที่นำมาทำเป็นข้าวผัดนะคะ
ไข่ลงไป
ถ้าเป็นข้าวแข็งที่หุงให้สุกพอดี เม็ดไม่เละไม่ติดกัน ก็จะเหมาะอย่างยิ่งค่ะ และจะดียิ่งขึ้น ถ้าเราได้เก็บไว้ในตู้เย็นสักหนึ่งคืนก่อนนำมาผัดนะคะ จะทำให้ข้าวผัดที่เราผัดเม็ดเด้งไม่ติดกระทะไม่แฉะ
สูตรเคลียร์ตู้เย็นอีกสูตรหนึ่ง ข้าวใส่ตู้เย็นไว้ ข้าวกินไม่หมดก็เก็บใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเป็นข้าวแช่แบบนี้มันก็จะแข็งดีเนาะ มันเละยังมาผัดร่อนดี
หลังจากผัดข้าวและไข่ให้เข้ากันดีแล้ว เราก็จะมาทำการปรุงกันนะคะ เครื่องปรุงที่ใช้ก็จะใส่เป็นซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ตามด้วยซอสฝาเขียวนะคะ
ตามด้วยซอสฝาเขียว
ซีอิ๊วดำหวาน
ผงอร่อย
ผงชูรสนิดหน่อย
ตามด้วยน้ำตาล
และน้ำตาลค่ะ ในการผัดจะใช้ไฟกลางตลอดนะคะ ในระหว่างการผัดนี้สามารถชิมรสชาติ และปรับปรุงเพิ่มได้ตามที่ชอบเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกดีแล้วในขั้นตอนสุดท้าย
ข้าวเด้ง
เราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ
ใส่เม็ดเด้งๆร่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็ห่อใส่กล่องไปกินที่ทำงานหรือโรงเรียนได้ ทำง่ายๆใช้เวลาไม่นาน
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ